สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการแสดงเฉลิม 60 พรรษา สยามบรมราชกุมารี ฉลอง 60 ปี โรงเรียนจิตรลดา วันนี้เวลา 16:58 นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงเฉลิม 60 พรรษาสยามบรมราชกุมารี ฉลอง 60 ปีโรงเรียนจิตรลดา ซึ่งโรงเรียนจิตรลดาจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา และเพื่อให้คณาจารย์ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตา สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงเป็นผู้บริหารโรงเรียนจิตรลดา จนโรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้าตลอดมา รวมทั้งเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่โรงเรียนจิตรลดาก่อตั้งมาครบ 60 ปี โดยการแสดงดังกล่าวเป็นการแสดงสื่อผสม ระหว่างการแสดงชั้นสูงที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย คือโขน กับนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์ละครเวที ดนตรีไทยและสากล ที่สามารถผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งใช้นักแสดงกว่า 1,000 คน แบ่งการแสดงเป็น2องค์ องค์แรกคือปฐมพงษ์วงศ์จักรี เป็นการร้อยเรียงเรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนและประเทศชาติ ต่อด้วยการแสดงโขนชุดเทวสภา ซึ่งมีการแสดงชักนาคดึกดำบรรพ์หรือการกวนเกษียณสมุทร เป็นการแสดงที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาโดยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้นำฉากการแสดงพร้อมเครื่องแต่งกาย และหุ่นประกอบฉากต่างๆที่วิจิตรงดงาม ที่ใช้ในการแสดงโขนพระราชทานมาใช้ประกอบการแสดง ส่วนองค์ที่สองชื่อว่าดั่งดวงใจเป็นการแสดงโขนตอนมัจฉานุกุมารายกรบร่วมกับการแสดงประกอบเพลงจิตรลดาเพื่อสื่อให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของโรงเรียนจิตรลดาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแสดงโดยศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนจิตรลดาซึ่งรายได้จากการจัดงานจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรงเรียนจิตรลดา
องคมนตรีเป็นประธานเปิดการสัมมนาเรื่องเกียรติคุณของหม่อมงามจิตบุรฉัตร ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครวันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดการสัมมนาเรื่องเกียรติคุณของหม่อมงามจิตบุรฉัตรเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองครบ100 ปีชาตกาลหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกซึ่งมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรจัดขึ้นตามที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้หม่อมงามจิตบุรฉัตรเป็นบุคคลสำคัญของโลกในฐานะผู้มีผลงานดีเด่นด้านสังคมสงเคราะห์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาชุมชนและการศึกษาด้านวัฒนธรรมอีกทั้งเป็นสตรีไทยคนแรกและคนเดียวและเป็นสตรีเอเชียคนที่สองที่ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาสตรีระหว่างประเทศระหว่างปี 2519 ถึง 2522 ได้สร้างผลงานในการรักษาความสงบสุขของโลกโดยยื่นขอเสนอต่อองค์การสหประชาชาติในการขอให้ช่วยรักษาความสงบของโลกอย่าได้เกิดการข่มเหงรังแกกันไม่ว่าส่วนใดของโลกโดยมีนักศึกษาอาจารย์ข้าราชการตลอดจนผู้ทำงานด้านเด็กการศึกษาสตรีและการสังคมสงเคราะห์เข้าร่วมการสัมมนา โอกาสนี้องคมนตรีได้ชมนิทรรศการจิตงามดุจดอกบัวที่จัดแสดงชีวประวัติและผลงานของหม่อมงามจิตบุรฉัตรทั้งในระดับชาติและระดับโลก ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้จนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนี้
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยบรรจุถุงยังชีพพระราชทานสำหรับนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย วันนี้ที่ฝูงบิน 201 กองบิน 2 กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการสนามบินอู่ตะเภาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุโปรดให้นางสมถวิลยังอยู่ผู้ช่วยเลขานุการในพระองค์พร้อมด้วยข้าราชบริพารในพระองค์ชมรมแม่บ้านทหารบกมณฑลทหารบกที่ 14 สมาคมภริยาทหารเรือกำลังพลจากศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือเจ้าหน้าที่อาสากาชาดชมรมคนรักหมูชมรมไทยเก๊กเทศบาลเมืองสัตหีบรวมทั้งเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวงและประชาชนในอำเภอสัตหีบร่วมกันบรรจุถุงยังชีพพระราชทานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ทั้งนี้ด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนแล้วอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่ต่างๆทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะคุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ